They call me a god.
สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้ว one G TV Studio นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัพค่าพลังอาซานะครับผม ตำนานราชันชุดขาวนะฮะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีอัพค่าพลังอันนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มอัพค่าพลังกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มเลเวลอัพค่าพลังกันก่อนเลยนะครับ โอเค ตันละนะฮะ ทีนี้ก็ไปอัพค่าพลังกันเลยนะฮะทุกคน ก็ดูไว้เป็นแนวทางการอัพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ โอเค อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ตัวยิงไปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะใส่4แต้มนะฮะ แล้วก็ตัวส่งบอลครับผมใส่ 7 แต้มด้วยกันเลยนะฮะ แล้วก็เลี้ยงบอลครับผม ตัวนี้ใส่ 8 แต้มนี่นะฮะ แล้วก็สปีดต้นครับผม ใส่ทั้งหมด 11 แต้มด้วยกันนะฮะ อีกแต้มหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สปีดความเร็วครับผม ความอึดความทนนะฮะใส่ 9 แต้มนะฮะประมาณนี้ผม ค่าพลัง overall ก็จะได้อยู่ที่ 95 นะครับผม นี่ค่าพลังสีเขียวสวยๆเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันเลยนะครับ ว่าจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 101 นะฮะ ทีนี้ก็จะไป booster ตัวที่ 2 กันเลยครับผม ไปบวก booster เม็ดที่ 2 กันนะฮะมาโอเค กดไลค์ผมด้วยนะฮะ คนดูถึงตอนนี้นะฮะ ใส่ตัวสะสมนะครับผมสำหรับ booster เม็ดที่ 2 ก็จะใช้เป็น Striker Instinct นะครับผม ตัวนี้จะ boost ให้อีก 2 แต้มนะครับผม จัดลงทีม boost รวมโค้ดก็จะได้อยู่ที่ 102 แต้มนะครับผม ตัวนี้เลยนะฮะ Striker Instinct นะฮะ จัดไปเลยนะครับผมทีนี้ก็ไปดูค่าพลังกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับผมก็จะได้อยู่ที่ 102 นะครับสำหรับอาซาล่างนี้นะครับผม โอเค ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ผม one G TV Studio ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม
They call me a god.